isuzu D-Max สี่ประตูนะจ๊ะ คันนี้เอาใจสายแซดสายซิ่งไปเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถแนวนี้สไตล์นี้ต้องรีบมาจับมาจองเลยค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับคันนี้เลยค่ะ isuzu D-Max สี่ประตูนะจ๊ะ สีขาวสวยๆเลย ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยจ้ะทุกคนจ้าด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ดันโลโก้สีแดงขึ้นมาแบบนี้เลย ตาไฟนะคะ เป็นตาไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ รมดำให้แล้วเรียบร้อย คันนี้โคตรหล่อเลยทุกคนจ้าไฟ daylight มีมาให้ครบ ไฟลงไฟเลี้ยวมีมาจัดหนักจัดเต็มนะคะ ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะคะ มานี่เลยให้ดูเลยให้ดูเลย สีขาวๆแบบนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะ มาจับมาจองได้เลย นี่มันหล่อมันซิ่งตรงนี้ทุกคนแม็กนะจ๊ะได้เป็นแม็กเวลมาเลยจ้าลูกค้าจ้ามีฝาครอบดิสเบรกมาให้แล้วเรียบร้อย ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นคันนี้เพิ่งเข้ามา เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจถูกใจต้องรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ คันนี้เป็นรถสี่ประตูนะคะ ไฟเอ่อไฟเลี้ยวนะคะ มีมาให้อยู่ที่ด้านข้างนะคะ ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นโครเมียมนะคันนี้นะ นอกจากจะได้ยางใหม่สี่เส้นนะคะ ได้ฟิล์มใหม่ด้วยรอบคัน คิ้วมีมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูภายในกันสักนิดนึงจ้ะ นี่นะคะ ขออนุญาตเอาเอกสารขึ้นนิดนึงเนาะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะสำหรับคันนี้ นี่ ด้านในนะจ๊ะเบาะหนังแบบนี้เลย ใครที่ชอบเบาะหนังแบบนี้นะคะ มาจับมาจองทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า นี่นะจ๊ะสีรอบรถนะคะ สวยๆเลย ด้านหลังนะ ที่จับที่เปิดนะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะค้ำหลบทะเบียนมีมาให้นะคะสำหรับคันนี้บอกแล้วว่าเขามาเอาใจสายแต่งสายซิ่งสายแซด ท่อนะคะ เปลี่ยนเป็นท่อปลายไดมาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่แม็กไลเนอร์นะจ๊ะ สวยๆกันไปเลย สวยๆกันไปเลยนะคะ เออรอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ มีมินิสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ คันนี้ไฟเบรกดวงที่สามก็มีอยู่ที่ด้านหลังให้แล้วนะคะ คันนี้นะ ใครได้ไปคุ้มคุ้ม คุ้มมากๆนะ เจ้าของเดิมก็คือ จัดมาเลย จัดเต็มมาเลยนะคะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีตัววัด boost มาให้นะคะ เกียร์กระปุกไปเลยนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋าคันนี้ คันนี้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะ เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะ ลูกค้าขาใครที่อยากได้ ใครที่เห็นคันนี้แล้ว โอ้โห มันคือถือใจแห้งแท้ มาจับมาจองเลย มาจับมาจองเลย วันนี้เปิดโปรจองแค่ห้าร้อยบาทพอสำหรับคันนี้ จับไปเลยนะคะ จับไปเลยนะ เอาไปเลย เปิดโปรจองไปเลยแค่ห้าร้อยบาทสำหรับคันนี้นะคะ เปิดฝาครอบเครื่องให้เห็นเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องนะสวยๆ ลูกค้าจ๋า คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนของเหลวภายในเครื่องให้ เปลี่ยนตัวกรองอากาศให้นะคะ อันนี้เจ้าของเดิมนะคะ เขาทำท่อมาแบบนี้นะจ๊ะ ใครที่ชื่นชอบห้องเครื่องประมาณนี้มาเลยค่ะ รีบทักรีบโทรหาเนเน่เลย คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะจ๊ะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลยรอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ อ่ะ คันนี้นะคะ Isuzu D-Max คันนี้รถปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินศูนย์บาท ใครที่สนใจคันนี้รีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ และใครที่ walk in มาหน้าร้านแจ้งว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโล หรือลูกค้าที่ทักเข้ามาโทรเข้ามาแจ้งว่ามาหาพี่เนเน่นะคะ คันนี้เอาไปเลยวันรับรถนะคะ ได้น้ำมันเต็มถังพร้อมกับทองคำไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย